นี่ขนาดไม่ใช้ skill แล้ว อุ้ยมาแล้วจังหวะนี้ Dark Destroy อุ้ยแรงแรงแรงจัด รอบนี้แรงเอ้ยเอาเรื่อง รอบนี้เอาเรื่องฮะ ตายเปล่าไม่ตาย โดนไป100,000ไม่ตายว่ะ สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ผมเนครอสและคลิปนี้นะครับ เราก็ยังอยู่กันในคลิป One Piece Burning Will เวอร์ชัน2.0 และก็ยังเป็นการรีวิวหนวดดำเช่นเดิมนะ ซึ่งคลิปนี้เนครอสจะเอาหนวดดำมา PVP กับหนวดขาวนั่นเองนะ ซึ่งต้องบอกไว้ก่อนว่ารหัสนี้ต้องขอบคุณพี่บายด้วยนะครับ ที่อุตส่าห์เอารหัสมาให้เนครอสรีวิวหรือว่าเอารหัสหนวดขาวที่มี skin ที่โคตรเท่เนี่ยมากระทืบเนครอสนั่นเองนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้การต่อสู้จะเป็นยังไง คุณผู้ชมก็สามารถทายการต่อสู้นี้ได้เลยนะ หนวดขาวจะชนะ หรือหนวดดำจะชนะทายกันมาได้เลยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับในส่วนของเซต skill หนวดดำที่จะใช้งานในคลิปนี้นะเนครอสจะใช้ในส่วนของ Dark Gravity นะครับและก็ Dark Ball นะครับและตบท้ายด้วย Dark Destroy ตามนี้เลยนะครับและก็ยังมีในส่วนของ Ultimate Dark Water Casey ด้วยนะแต่ว่าของหนวดขาวเนี่ยเนครอสจะปรับให้มันเข้ากับตัวหนวดขาวมากที่สุดแล้วกันเนาะถ้าพร้อมรับชมแล้วแล้วก็เนครอสขอคนละ1ไลค์และเราก็ไปลุยกันเลยครับผมแน่นอนครับการต่อสู้ครั้งนี้เนครอสจะปล่อย auto นะครับผมจะปล่อย auto ให้หนวดขาวกับหนวดดำตีกันแบบ1-1เลยเปิดเกมมาหนวดขาวตีก่อนครับโอ้โหสะบัดทีเดียวก็เป็นหมื่น oh my god เดี๋ยวพ่อหนุ่ม oh my god ดอกแรก 260,000 ไปหวันแล้วหนวดดำ <laughs> เดี๋ยวไม่ทันภาคเลยพ่อหนุ่มใจเย็นฮะใจเย็นเดี๋ยวคลิปจบไวฮะเดี๋ยวคลิปไม่ถึง2นาทีอ่ะหนวดดำเดี๋ยวเอาไว้แบบนี้เหมือนเดิมแต่หนวดขาวเดี๋ยวแป๊บนึงไปถอดของก่อนได้ไหมของหนวดขาวนี่มันรุนแรงซะเหลือเกินพี่บายอัพไว้โหดมากเลยตอนนี้หนวดขาวความเร็วเหลืออยู่400แล้วอันนี้ดูของรหัสพี่บายนะครับแล้วก็เดี๋ยวเอา skill ตีเดี่ยวออกแล้วกัน <laughs> เขาเรียกว่าลดหย่อนให้หนวดดำหน่อย เอา skill ตีเดี่ยวออกนะครับอ่ะเอา skill เอ้ยไม่ใช่เอา skill ตีเดี่ยวออกเอา skill ควงสว่านออกนะครับเดี๋ยวจะใช้แค่ skill cutscene กับ ultimate เดี๋ยวลองดูอีกรอบนึงแล้วกันนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยไม่รู้ว่าหนวดดำจะไหวหรือเปล่ามาเรามาลุยกันเลยครับผมรอบนี้คิดว่าหนวดดำน่าจะเป็นตัวที่เปิดก่อนนะครับไหนดูซิหนวดดำเปิดก่อนแล้ว auto ไปพ่อหนุ่ม auto ไปเลย เฮ้ยเอาเรื่องว่ะโผล่มาก็ Dark Ball ใส่หนวดดำฮะเอ้ยไม่ใช่ใส่หนวดขาวครับ ชาร์จพลังแล้วปล่อยบอลเกนกินี่แน่เป็นไงโอ้โหติดใบไปสิฮะจังหวะนี้ติดใบฮะติดใบแบะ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  <laughs> หนวดขาวบอกโอ้ยตีธรรมดาก็แรงอยู่นะแต่ว่าตีไม่เข้าเลยอยากใช้ ultimate จัง เฮ้ยรอบที่2หนวดดำบอกขอ Dark Destroy หน่อยแล้วกันแต่ว่ายังตีไม่เข้านะฮะยังตีไม่เข้านี่แน่ตีไม่เข้าฮะไม่เป็นไรยังยิ้มอยู่ฮะยิ้มอยู่หนวดขาวมาแล้วไม่โดนใบและรอบนี้รู้สึกว่า มาแล้วฮะคุณผู้ชมฮะ ทำหน้านิ่งๆ ทำหน้านิ่งๆไม่อ้าปากแต่เสียงโผล่มาได้ไงวะไม่อ้าปากแต่ว่ามีเสียงเล็ดลอดแล้วก็โดน stun ไปฮะโอ้โหไม่ต้อง stun ก็ได้ฮะหนวดขาวตุยฮะ never die เอ้ยไม่ใช่หนวดขาวสิหนวดดำตายนะครับเขาเรียกว่าหนวดขาว never die หนวดขาวผู้ไม่มีวันตายนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะเนคอสขอปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยได้ไหมอันนี้คือ nerf หนวดขาวแล้วนะ nerf ในส่วนของอุปกรณ์นะครับคืออุปกรณ์ตอนเนี้ยในส่วนของตัวหนวดดำเนี่ยความเร็วจะเยอะกว่านะแต่หนวดขาวขนาดไม่ใส่อุปกรณ์นะเนี่ย damage ยังเยอะกว่าเลยครับคุณผู้ชมโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวจะ nerf แบบสุดๆเลยแล้วกัน หนวดขาวฮะตีธรรมดาพอมา <laughs> เอาหนวดขาวตีธรรมดาพอรอบนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะชนะหรือเปล่าหนวดขาวตีธรรมดานะแต่ว่าในส่วนของตัวหนวดดำก็ใช้ skill ทุก skill เหมือนเดิมเลยมา คือ2 turn แรกเอายังไงก็เอาไม่ลงอ่ะ ขอบอลเกนกิหน่อย Dark Ball มาฮะหนวดดำบอก รวบรวมพลังมาให้ข้าเจ้ามวลมนุษยชาติ ปล่อยบอลละเด้อตึม เรียบร้อยฮะติดใบไปฮะหนวดขาวหนวดขาวติดใบแล้วติดใบขอตีธรรมดาเงาะแงะเงาะแงะเอ้ยเงาะแงะเงาะแงะว่ะเอาเรื่องว่ะดูดิถ้าขนาดนี้มึงชนะอีกกูจบคลิปเลยนะเนี่ยเอาเรื่องไว้มา Dark Gravity และก็ตามด้วย Dark Water Crazy ครับ ultimate กลาง area สีดำและตามด้วยพลังของผลกุละกุละ เกิดเป็นโกโก้คัน ตุ่มตุ่มตุ่มบึ้ม สวยงามฮะ มาแล้วหนวดขาวมาแล้วตีธรรมดาพอ <laughs> nerf จัดไม่รู้ว่าจะ nerf ยังไงแล้วนะ เฮ้ยเดี๋ยว ตีธรรมดามึงมี ultimate ได้ไงวะ oh my god ขนาดไม่ใช้โซนะ <laughs> ไม่น่ารอด ไม่น่ารอด <laughs> โอ้ยนี่3แมตช์รวดเลยนะ อันนี้3แมตช์รวดเลยนะคุณผู้ชมหนวดขาวเขาก็ top form ฮะ คือถ้าเนคอสเอา ultimate ออกอีกมันจะไม่เป็นการเอาเปรียบหนวดขาวเกินไปเปล่าวะเดี๋ยวลองเอา ultimate ออกมาเอา ultimate ออกนะให้มันตีธรรมดาอย่างเดียวพอมาหนวดขาวมา คืออยากเอาตัวเนคอสอะชนะพี่บายบ้างไงคือตอนเนี้ยในคลิปนี้นะตัวพี่บายนะครับกระทืบเนคอสฝ่ายเดียวเลย <laughs> นี่มันเป็นพลังแห่งผล skin หรือเปล่าเขาเรียกว่าผล skin ไม่มีผล skin เขาเรียกว่าพลังแห่ง skin ตามนั้นมาเดี๋ยวเรามาดูกันรอบนี้ฮะ Dark Destroy มาฮะสำหรับหนวดดำ ดูดมาแล้วก็กระแทกที่หน้านี่แน่ damage ศูนย์ฮะตีธรรมดาพอนะพ่อหนุ่ม หนวดขาวบอกเรียกพ่อสิลูกเรียกพ่อหน่อยเนี่ยอ่อนให้ขนาดนี้ตีธรรมดาขนาดนี้เรียกพ่อหน่อยสิตีแล้วตีแล้ว Dark Gravity และตามด้วย Dark Ball ฮะ ข้าขอพลังของทุกคนจงยื่นมือขึ้นบนท้องฟ้าและรวบรวมพลังมาให้ข้าจากนั้นข้าก็จะปล่อยมันออกไปจอมมันบูตายซะเอ้ยคนละเรื่องโดนใบไหมฮะจังหวะนี้หนวดขาวบอกมึงจะใบกูทำไมกูก็ไม่ได้ใช้ skill อยู่แล้วก็ตีแค่ธรรมดาเนี่ยเอา ดูดิเฮ้ย turn 3แล้ว turn 3ตีเข้าเอ้ยตีเข้าแล้ววะจังหวะนี้ดูดมาดูดต่อยดูดต่อยแล้วก็ตามด้วย ultimate Dark Water Crazy ฮะ เอาเรื่องอยู่นะเนี่ยเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยรอบนี้โอ้ย damage 155เมื่อกี้เห็นโผล่มานิดนึง เอ้ยโอ้ยโจยอะโจยโอ้ยโดนเจ็บเจ็บเหลือเกิน เจ็บซะเมื่อไหร่ล่ะหนวดขาวบอกตีธรรมดาพอ ตีธรรมดาพอ <laughs> ดูแค่ตีธรรมดาดิ damage โคตรเยอะเลย oh my god ตอนนี้คือหวังอย่างเดียวให้หนวดดำมันเข้าสู่สถานะ Dark Water Crazy เอ้ยไม่ใช่เข้าสู่สถานะ Crazy Q เอาหน่อยดิ Crazy Q หน่อยมึงจะโดนตีธรรมดาตายไม่ได้นะหนวดดำหนวดดำอย่าตุยได้โปรด นี่ขนาดไม่ใช้ skill แล้วอุ้ยมาแล้วจังหวะนี้ Dark Destroy อุ้ยแรงแรงแรงจัดรอบนี้แรงเอ้ยเอาเรื่องรอบนี้เอาเรื่องฮะตายเปล่าไม่ตายโดนไป100,000ไม่ตายวะ เฮ้ยเอาเรื่องไว้รอบนี้เอาแล้วเอาแล้วรอบหน้ามึงตายแน่หนวดขาวอุ้ยแม่งเอ้ยหิวเลือด เด้งเลือดซะเยอะนักเก็ตกัน มาแล้วหนวดดำมาแล้วหนวดดำมาแล้ว บอลเกนกี้ Dark Ball มาฮะ หลับไปซะจอมมารบูตายแล้วไปเกิดใหม่ไปมึง ไม่ตายวะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ตายไม่โอ้โหเอาแล้ว Dark Water Crazy เอ้ยไม่ใช่ Crazy Q มาแล้วฮะจังหวะนี้ สถานะ Crazy Q ขอตีธรรมดาพอได้ไหมเนี่ยแรงอยู่แรงอยู่ เอาเรื่องเว้ยเอาเรื่องเว้ย รอบนี้ต้องได้นะต้องได้นะหนวดดำนี่กูอวยสุดๆแล้วนะเนี่ย <laughs> อวยสุดๆแล้วอวยสุดๆแล้วหนวดดำ เอาสักทีเถอะ <laughs> ถ้าไม่ได้จริงๆนี่โอ้ my god เลยนะแต่สรุปแล้วถ้าสู้กันจริงๆอ่ะ1-1นะพี่มองว่าหนวดขาวชนะนะสำหรับในส่วนของการต่อสู้ระหว่างหนวดขาวและหนวดดำนะครับถ้าตีกัน1-1จริงๆอ่ะหนวดขาวชนะแน่นอนฮะเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ในส่วนของตัวละครใหม่ดีกว่านะครับในส่วนของตัวละครใหม่ที่เข้ามาไม่ใช่สิเขาเรียกว่าไม่ใช่ตัวละครใหม่นะสำหรับตู้ใหม่ที่เข้ามานะครับจะเป็นในส่วนของตู้นี้เลยเรจูกับกราฟนะครับและตู้ที่2ก็จะเป็นในส่วนของลุงเลกับลุจิ CP0 หรือลุจิ New World นั่นเองนะครับ2ตู้นี้นะครับสำหรับมือใหม่เนคอสก็แนะนำเป็นในส่วนของลุงเลและกัน1ลุงเลเนาะแล้วก็จะเป็นในส่วนของกราฟนะ2ตัวเนี่ยช่วงแรกก็ค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ดีมากนะอาจจะไม่ดีมากนะครับผมแต่สำหรับการแบกด่านยาวๆ2ตู้นี้เนี่ยเนคอสยังมองไม่ออกเลยนะว่าจะเอาเป็นใครดีแต่ว่าในส่วนของ PVE นะครับเนคอสก็ยังเลือกในส่วนของตัวกราฟนั่นเองนะครับผมเพราะว่ากราฟเนี่ยสามารถแทงให้เราได้แล้วก็สามารถเพิ่มเกราะให้เราได้เรื่อยๆด้วยนะครับช่วงเลเวล100ขึ้นไปเนี่ยกราฟจะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับคนที่สุ่มไปตู้ที่แล้วนะครับในส่วนของ rate ด้านซ้ายตรงนี้ก็ยังอยู่นะครับหากยังไม่เกิน200นะครับหรือว่าหากเลย200ไปแล้วนับรอบใหม่ rate ตรงนี้ก็ยังอยู่นะไม่ได้นับ rate ใหม่นั่นเองนะครับตรงนี้เนครอสก็มองว่า 2.0 เริ่มดูดีขึ้นมาแล้วเอาละครับสำหรับในส่วนของคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ละกันนะครับผมเล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม
This could be the day I die for you. This could be the day I die for you.